วัดสิงหาราม ตั้งอยู่ริมคลองฉะไกรน้อย ด้านตะวันออกตรงข้ามวัดบรมพุทธาราม ในเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ไม่ปรากฏหลักฐานทางด้านเอกสารเกี่ยวกับประวัติการสร้าง โบราณสถานภายในวัดอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรม ประกอบด้วยเจดีย์ประธานทรงระฆังกลมสององค์ ตั้งอยู่บนฐานไพทีเดียวกับพระวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก จากการสำรวจของกรมศิลปากรเมื่อปี พ.ศ. 2501 พบว่ามีพระอุโบสถตั้งอยู่ถัดออกไปทางด้านทิศตะวันออกบริเวณที่เป็นสนามกีฬาของวิทยาลัยครู ซึ่งไม่เหลือหลักฐานแล้วในปัจจุบัน วัดสิงหารามน่าจะเป็นวัดที่สร้างมาแล้วอย่างน้อยในสมัยอยุธยาตอนกลาง ก่อนการสร้างวัดบรมพุทธาราม และมีการปฏิสังขรณ์ครั้งหนึ่งในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยพบหลักฐานว่ามีการนำเอาเศษเครื่องถ้วยจีนมาประดับรวมกับลายปูนปั้นบริเวณซุ้มประตูทางด้านหน้าของวิหาร ซึ่งเป็นลักษณะงานศิลปกรรมที่พบในโบราณสถานที่ปฏิสังขรณ์ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เจดีย์ประธานวัดสิงหาราม ตั้งอยู่ริมคลองฉะไกรน้อย ด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามวัดบรมพุทธาราม ด้านหลังพระวิหาร บนฐานพระวิหารหรือฐานไพที ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจดีย์ดังกล่าวมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังกลมจำนวนสององค์ ซึ่งเหลือแต่ส่วนฐานและส่วนองค์ระฆัง ส่วนบัลลังก์และส่วนยอดของเจดีย์องค์ใดองค์หนึ่งตกลงอยู่ที่พื้น เจดีย์ทั้งสององค์มีลักษณะคล้ายคลึงกัน มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 8 เมตร องค์แรกเป็นเจดีย์ฐานกลม ฐานเจดีย์ทำเป็นฐานเชียงกลมซ้อนกันสามชั้นลดหลั่นกันขึ้นไป เหนือฐานเชียงทำเป็นชั้นฐานบัว จากส่วนที่เหลืออยู่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าทำกี่ชั้น เหนือฐานขึ้นไปเป็นองค์ระฆัง ถัดจากองค์ระฆังเหลือส่วนที่เป็นบัลลังก์อยู่เล็กน้อย มีความสูงประมาณ 10 เมตร บริเวณที่ตั้งวัดสิงหารามนี้ แต่เดิมเรียกว่าตำบลป่าตอง เป็นนิวาสถานเดิมของพระเพทราชา พ.ศ. 2231 ถึง พ.ศ. 2246 พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 28 แห่งกรุงศรีอยุธยา ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์บ้านพลูหลวง วัดนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 58 ตอนที่ 16 วันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2484 เมื่อเดือนมีนาคม 2555 อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา กรมศิลปากร ได้ดำเนินงานบูรณะเจดีย์ประธานวัดสิงหาราม ทางด้านทิศตะวันออก ตามโครงสร้างการขุดแต่ง ออกแบบบูรณะ และปรับปรุงภูมิทัศน์โบราณสถานวัดสิงหาราม ได้พบภาพจิตรกรรมประดับผนังคูหา ปรากฏอยู่ภายในกรุเจดีย์ประธานด้านทิศตะวันออก โดยลักษณะของกรุเป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 1.5 คูณ 1.5 เมตร สภาพของพื้นที่ภายในกรุได้ถูกขุดทำลายไปจนหมด ไม่พบร่องรอยหลักฐานอื่น บริเวณผนังกรุทั้งสี่ด้านปรากฏร่องรอยของภาพจิตรกรรม สันนิษฐานว่าแต่เดิมภายในกรุคงประดิษฐานพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แต่ปัจจุบันได้สูญหายไปแล้ว ภาพจิตรกรรมภายในกรุแต่ละด้านเป็นภาพเขียนสี รูปพุทธสาวกจำนวน3รูปอยู่ในท่าเดินพนมมือ ลักษณะเดินเวียนขวาประทักษิณ เทคนิคในการเขียนสีจะใช้สีเหลืองเป็นสีพื้นผนัง และใช้สีแดงตัดขอบเป็นโครงรูปทั้งหมด ในส่วนของสีพื้นของรูปนั้นมีการใช้สีแดงเป็นพื้นของจีวร และสีดำเป็นพื้นของเศียรพระ อย่างไรก็ตาม หากเปรียบเทียบคติและเทคนิควิธีการสร้างนั้น จะเทียบได้กับภาพจิตรกรรมในสมัยอยุธยายุคต้น ที่พบในบริเวณกรุพระปรางวัดราชบูรณะ เขียนเป็นภาพพุทธประวัติและทศชาติชาดกนั้น พบว่ามีการใช้สีดำ สีแดง และสีเหลืองดินเป็นสีหลักในการเขียนที่เหมือนกัน แต่มีความแตกต่างในส่วนของสีตัดขอบรูป กล่าวคือ ภาพเขียนสีในกรุพระปรางวัดราชบูรณะนั้นจะใช้สีดำเป็นสีตัดขอบรูป ส่วนภาพจิตรกรรมในกรุเจดีย์ประธานวัดสิงหารามนี้ มีการใช้สีแดงเป็นสีตัดโครงรูป ดังนั้น ภาพเขียนสีภายในกรุเจดีย์ประธานวัดสิงหารามนี้ น่าจะมีอายุอยู่ในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลาง ราวปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 22 หรือประมาณ 500 ปี สิ่งที่สำคัญภายในวัด คือเจดีย์ทรงระฆังสององค์ และวิหารทางด้านหน้าของเจดีย์ เจดีย์ทรงระฆังยังมีปรากฏในศิลปะอยุธยาแล้วอย่างน้อยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 20 ที่วัดมเหยงค์ และได้รับความนิยมสืบต่อมาถึงสมัยอยุธยาตอนกลางที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ ส่วนวิหารนั้น หน้าต่างทำช่องแสงเป็นช่องลูกกรง เลียนแบบลูกกรงลูกมหวดในศิลปะเขมร ลักษณะดังกล่าวปรากฏมาแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นที่วิหารหลวงวัดมหาธาตุ แต่ลักษณะอาคารดังกล่าวนั้นได้รับการรื้อฟื้นมาใช้อีกครั้งหนึ่งอย่างแพร่หลายในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง